ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะนันก็ขออนุญาตมาทำหน้าที่นะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสาร ระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวคุณนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ แนนก็ขออนุญาตเปิดเผยโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ แล้วก็โดยที่ ไม่ผิดสัจจะต่อ ท่านนะคะที่อนุญาตให้แนนนำมาเปิดเผย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแนนขออนุญาต อ่านไพ่เลยนะคะ Eight of Cups นะคะ แล้วก็ Two of Cups เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกกับคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ในตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกได้นะคะ ว่าความรักที่คุณมีนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเคยดีอะ มันแบบมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในกรณีนี้นะคะ มีอยู่สอง energy เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารอะไรผ่านไพ่สองใบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอะไรที่ดีนะคะ อะไรที่ดี อะไรที่มีความสุขอ่ะ มันมักอยู่กับเราไม่นานนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ ให้เก็บโมเมนต์นี้ไว้ให้เต็มที่ที่สุดเนาะ เพราะว่าในอนาคตอะค่ะ คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะ เอ่อ แล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เนาะ ในวันนี้อะค่ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุด ให้เต็มที่ที่สุด แล้วอะไรดีๆอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ เอ่อ ที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเวลาไหนอะค่ะ สิ่งดีๆเหล่านั้นจะปกป้องคุณเสมอ ความรักที่ดีนะคะ ความรู้สึกดีๆจะปกป้องคุณจากสภาวะของการที่รู้สึกผิด รู้สึกแย่นะคะ หรือรู้สึกไม่ดีกับสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ หรือว่ากับคนรอบตัว ความรักของคุณในที่นี้ค่ะ จะปกป้องคุณเอง ความรักในที่นี้นะคะ หมายถึงความรักที่เกิดขึ้นจากตัวคุณ นะคะ ให้กับตัวคุณเอง หรือว่ากับคนที่คุณรักให้กับคุณนะคะ หรือว่าคนที่รักคุณให้กับคุณ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ จำแต่สิ่งดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่แย่นะคะ ทิ้งมันไว้ข้างหลัง แล้ว move on ต่อไป ถ้าความสัมพันธ์ไหน เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ที่คุณอยู่แล้วมันไม่มีความสุข ที่คุณอยู่แล้วคุณ คุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ส่งผลใดๆกับชีวิตของคุณ ให้แบบ ให้ชีวิตของคุณมีความสุข หรือว่าให้ชีวิตของคุณเป็นไปในทิศทางที่คุณสมควรที่จะเป็น อยู่แล้วอึดอัด อยู่แล้วรู้สึกแย่นะคะ ก็ Step back ออกมาก้าวหนึ่งนะคะแล้วทบทวนดูอีกทีว่าคุณต้องการที่จะอยู่อย่างนี้ ไปจน ตลอดชีวิตหรือว่าคุณต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน ฉะนั้นแล้วอะค่ะ คิดให้ดี ทบทวนให้ดี คุณมีค่าที่จะถูกรักและคุณสมควรที่จะถูกรักเสมอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จากคนรอบตัวของคุณและจากคนที่เขารักคุณ นะคะหรือจากคนที่ เขาโอบกอดคุณมาโดยตลอด ฉะนั้นแล้วอะค่ะอะไรก็ตามแต่ที่ มัน toxic หรือมันรู้สึกแย่ มันคือสัญญาณสัญญาณหนึ่งนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าลองทบทวนความสัมพันธ์นี้ดูแล้วก็ลองทบทวนดูว่าความต้องการ ของคุณหรือความรักของคุณน่ะมันอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหม นะคะเพราะว่า เหตุการณ์บางเหตุการณ์ทำให้คุณเห็น คนข้างๆของคุณชัดเจนขึ้นนะคะเหตุการณ์บางเหตุการณ์ทำให้คุณได้รับรู้ว่าสิ่งต่างๆปกป้องคุณมากน้อยขนาดไหน เนาะ เดินออกมาจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข และอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ thanks comment แล้วก็ทุกๆ Subscribe ที่ ทุกคนนะคะให้แนนมานะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ แนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย